สิโน นะโมตัมมะธัมมัสสะสวากขาตมาทิยรัตถัสสะรัตนัตยสสะสาธุกัง
ท่านทรงพลใจกริ่มประธานในพิธีเปิดป้ายอาคารนิติเวชคนนั้นเป็นที่รักกลับไป ทำบุญตามประเพณีก็ต้องด้วยช่วยกันในพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดของพวกเราพระเอกสนับสนุนห้าล้านบาทนะคะจากมูลนิธิร่วมกตัญญูสนับสนุนอีกเจ็ดล้านบาทนะคะ อาจารย์หมอนิติเวชของเรานะคะอาจารย์หมอ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ดร.รัตนาสมสกุลรุ่งเรืองประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูคุณสมศักดิ์ปาลวัฒน์ผู้จัดการมูลนิธิร่วมกตัญญูคุณบินประชาชน ร่วมพัฒนาอาคารสถานที่รวมทั้ง การจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างต่อเนื่องวาดในการเปิดอาคารนิติเวชครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
เรียน ท่านทรงพลใจกริ่มนะครับผู้ว่าราชการจังหวัด ร้อยเอ็ดครับผมจะขอกล่าวถึงความเป็นมาของอาคารนิติเวชแห่งนี้นะครับว่าที่เกิดขึ้นมานั้นเพราะอันใดนะครับแต่อย่างที่ท่าน ผู้อำนวยการได้เรียนไปนะครับแล้วก็ นะครับ แล้วได้เรียนไปแล้วนั่นคือเหตุการณ์จริงทั้งหมดนะครับแล้วกระทั่งเงินเนี่ยเหลืออยู่ก่อนเราจะปิดเซฟอุบลมีเงินเหลืออยู่ประมาณสัก สิบกว่าล้านมาคือเราพยายามเนี่ยไม่อยากให้เงินจำนวนเนี่ย ข้ามไปปีหกเอ่อหกสาม เพราะมันจะมีปัญหาเรื่อง เอ่อเขาเรียก ต้องเข้าไปพบต้องไปรายรายงานอะไรมากมายแล้วแล้วก็ภาษีภาษี
อาคารนิติเวชโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะคะ ค่ะ ท่านผู้ทรงกฤษดาจากกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยค่ะท่านค่ะเชิญค่ะด้วยตลอดขอบพระคุณท่านกฤษดานะคะ ค่ะ โรงพยาบาลร้อยเอ็ดพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ชุดอีกห้าสิบชุดจะมอบให้กับ
นี้รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะที่ได้ มาเป็นประธานในพิธีเปิดอาคารนิติเวช โรงพยาบาลร้อยเอ็ดในครั้งนี้นะครับมนุษย์เราทุกคนก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยง สัจธรรม เรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายได้นะครับจะเห็น
โค้งได้เลยนะคะท่านคะขออนุญาตนะคะ สามนาฬิกาเก้านาทีนะคะอีกหนึ่งนาทีค่ะอีกหนึ่งนาทีค่ะขอค่ะในครั้งนี้ขอบพระคุณท่านผู้บริหารท่านผู้มีจิตอันเป็นกุศลทุกท่าน พร้อมแล้วนะคะ ท่านรัตนาค่ะขออนุญาตขยับเข้าไป ด้านใกล้ๆกับทับมือที่ปุ่มได้เลยนะคะคุณบินคะ แตะศอกนะคะฝั่งท่านผู้บริการก็แตะศอกฝั่งนี้มาเลยนะคะแตะศอกพร้อมกันนะคะท่านคะแตะศอกค่ะโอเคนะคะดิฉันจะนับแล้วนะคะ จะเอา สิบสามนาฬิกาเก้านาทีเป๊ะเลยนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ
ยานังนันติวัตโนเอวังตวังวิชโยโหเหจยสุจยมัง อมรา
อาคารนิติเวชโรงพยาบาลร้อยเอ็ดมูลค่า สิบสอง ล้านจากมูลนิธิร่วมกตัญญูเจ็ดล้านเซฟ
ตังสุโหติตังสุขันโนสุโหตังจะสย